สวัสดีครับผม YIAMX อยู่กับผมและเกม fifaonline 3 นะครับ งานนี้ ของฟรีมาอีกแล้วจ้าแลกเชลเป็นแคช เฮ้ย แลกถูกแล้วแลกเชลเป็นแคชนะครับได้2ใบนี้ไปกันอย่างรวดเร็วนะครับเพราะมี2 ID นะครับ ไปเลยจ้า ตึง เอ้ยทำไมเลข08มันมีตรงกลางเชอร์โลกอฟ นะ อันนี้08ใช่ไหมเนี่ย อ่ะ2010ขอใครก็ได้ที่บวก5คือแบบว่าบวก5มันดูมีสง่าราศีไงเข้าใจไหมตุ้ม คือคีนบวก2 150,000ขอบคุณครับ อ่ะเดี๋ยวตัดไปดูอีกไอดีเลยครับ อ่ะมาเขาว่ากันว่าไอดีแรกมันมักไม่ค่อยได้อะไรหรอกมันต้องไอดีหลังๆ จริงๆแล้วเป็นไอดีหลักทั้ง2ไอดีเลยนะครับอยากได้ตัวดีหมดเลยขอบวก5จัดมา เป็นอินเอสตานะครับบวก2เท่านั้นเองแต่3ล้านน่ะก็ถือว่าใช้ได้นะโอเคอยู่นะครับมา08ต่อเลสบวก5ให้โลกรู้ไปเลย บิสตอฟนะฮะ ชื่ออย่างกับ ผู้นำรัสเซียเนี่ย ไปดู status กันดีกว่าอยากรู้นะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่เข้ามาบอกว่าเฮ้ยพี่คลิปพี่มันยาวนะพี่เปิดเอาเฉพาะเนื้อดิจัดให้เต็มๆนะครับตามนั้นเลย โหวิ่งเร็วมากนะครับ93 89คือแต่ว่าเนี่ย status มัน80ไงเข้าใจป่ะคือ80เนี่ยเวลามัน ถึงเลเวล20แล้วเนี่ยมันจะไปตันที่99ครับมันจะไม่ถึง100เพราะฉะนั้นเราจะมาทำให้มันถึง100นะครับอดรนทนไม่ไหวเอามาสักตัวหนึ่ง ถ้าได้81มันก็จะถึง100นะครับไป แถมให้แถมให้ นะ เอาเฮ้ยมันบวก3มาแล้วเหรอ3บวก1เลยเหรอน่าโหดไปนะอย่าไปกลัวดิ กลัวทำไมล่ะตูไปเลยเจ้า ไม่กลัวติด นี่ไง ชัดเจน เก็บไว้ก่อนตอนนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวคราวหน้ามีโอกาสได้เปิดการ์ดยาวๆแล้วเดี๋ยวเจอกันนะบิสต็อปถ้าผมไม่ร้อนเงินซะก่อน ได้เจอกันแน่ครับสวัสดีครับคลิปนี้ไปก่อนละไม่เจ็บเท่าไหร่